โอเคเดี๋ยวดูนี้เรื่องอะไรนะ เรื่อง เรื่องว่าอะไรวะ เรื่องอะไรวะ Studio Apartment Good Lighting Angel Included What the fuck ชื่อโคตรเหี้ยเลยโอเค มาเดี๋ยวดูนะ โอเค ทำไม ครับ ได้สิ อันนี้คือนางฟ้าจริงๆเหรอ นึกว่าเป็นแบบคนสวยเหมือนนางฟ้าแต่อันนี้เป็นนางฟ้าจริงใช่ไหมนะ ไม่ใช่เหมือนนางฟ้าข้างห้องอันนี้นางฟ้าของแท้เลย อันนี้พระเอกอะพระเอกหน้าโคตรแบบโคตรอ่อน หน้าพระเอกมันโคตรแบบ น่ารักเลยเชียม.ปลายนะ โอ้โหเชี่ยห้องแม่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งนอนดิมึงเก็บกวาดของก่อนเฮ้ย โอ้นางฟ้ามาเหรอ เวลเวลเวล หนึ่งห้องสองหัวใจอุ่นไอรักอะไรวะเนี่ยชื่อเหมือนกับแบบ โครงการสักอย่างหนึ่งอะ ได้เห็นซับ ได้แบบว่าเข้าใจแต่ไม่ต้องดูเวลาด้วย แค่ดูตรงนี้ไป นะ ดูซับว่าถึงตรงไหนคือเวลาคน ดูซับเนี่ยจะน่าจะพอเข้าใจได้อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้ว โอ้โห อุ้ยน้ำแตกโอ้โหโอ้โห เซอร์วิสใช่ไหมเรื่องนี้รับทราบ พร้อมละ โอ้โห ว้าว Jesus หัวมันโคตรเรียบเลย ใครวะ โอ้ อ๋อ มาถึงก็ขั้นนี้เลย อืม อืม ฮ่าฮ่าเดี๋ยวโดนละ โดนละเพื่อน อุ้ยเดี๋ยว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  nice อาซิกาชิ มาถึงก็อย่างนี้เลย โอ้ โอ้โทวะ ทำไม เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามันน่ารักอะ ชินทาโร่ คุณลืมแน่นอนอะ พระองค์เหรอ อืม วัดเดี๋ยวนะก่อนเดี๋ยวก่อนนะทำไมทักทายครอบครัวด้วย แหม คฤหาสน์นี่คือต้องมีหน้าต่างเยอะใช่ไหม อืม โอ้ โอ้อยากทำเยอะมากเลย เกรงใจอะเกรงใจ แค่นี้ก็เต็ม10แล้ว โอ้ รับทราบ โอ้พระเจ้ามันสุดยอดไปเลยบรา อะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้า โอ้ อืม รสนิยมดีนี่นาย เหี้ยอะไรวะ อะไรอะไร เอ้า อืม เอ้า เจ็บด้วย โอ้โหเต็มมือ โหวจัง โดยเฉพาะบ้านมึงเออไม่ใช่บ้านกูนี่แหละ โคตรจะไกลแน่ๆ <laughs> พบสวรรค์ เออ จังหวัดเทวดา จังหวัดสวรรค์ โอ้พระเจ้า ไม่เคยรู้มาก่อนเลย เทนชิ คือกูเชื่อเลยอะ คือถ้าเจอกูเจอคนที่แบบมันออร่าขนาดนี้กูเชื่อเลยว่านางฟ้าจริงๆอะ Bruh. Bro แห้งเร็วเป็นบ้าเลย เฮ้ย ไม่ได้ แตกหมดเลยเหรอ อ้าวนางฟ้าเป็นอะนี่แหละ เอาจริงมันคนเรื่องกับไอ้เรื่องนางฟ้าหัวเหลืองนั่นเลยนะ เสียงนี่มัน ของใครนะ เสียงนี่มันคุ้นๆฮะ คุ้นๆว่าเสียงไอ้ผู้จัดการเมื่อกี้ ที่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเสียงใครวะ เหี้ยลืมแล้ว เวลาผมได้ยินเสียงแบบที่มันคุ้นๆแม่งแบบโคตรจะแบบคิดไม่ออกอะ หลายรอบเลย เอ๊ะ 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 No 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 fucking way โอ้ดีเลยเป็นคนดีจริงๆเลย พาไปโรงแรมด้วยนะ ไอ้เชี่ยเอ้ย เกือบ กวนแม่งถ้าเกิดแม่งไปอีกทีนึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะ เป็นอีกแนวหนึ่งเลยกูว่า เอาตายห่า เอา เป็นไข้เป็นอะไรแม่งหายหมดแล้วเจอหน้าอย่างเงี้ย ผมยาวมากเลยฮะ นั่นเลย โอคายุนี่มันแปลว่าข้าวต้มไม่ใช่เหรอ โอคายุมันเป็นได้ทั้งข้าวต้มทั้งโจ๊กเลย ฉันไม่รู้เหมือนกัน โอ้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  พูดอาร์มด้วยพูดอาร์ม อาร์มด้วยจริงๆดิ อาร์มจริงทำไมวะ อ้อ รับทราบ ไอ้หมอนี่มัน อันนี้ไม่ใช่คนนี่นางฟ้า So good. But she's so cute, man. หวังว่าเรื่องนี้มันจะไม่มีเผาแปลกๆนะ ไม่เหมือนไอ้นางฟ้าข้างห้องอะ ข้างห้องไอ้เรื่องนั้นแม่งเผา <laughs> ดีใจเลย โอ้พระเจ้า จะไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะเจอตัวละครที่มันน่ารักขนาดนี้ ในรอบหลายปีเลย อาจจะแค่หลายเดือน อย่าบอกนะว่าแข็งแรง What the fuck ต่อยบินได้ก็เถอะแต่ก็ยกไปดีนะ โอ้ ปีกมันงอกมาจากไหนอ๋อ เอาตายหายอีกรอบไป เอาตายหายจริงๆ เป็นแค่ฝันละมั้ง <laughs> กูว่าอะไรเฮีย แล้วก็เจอไงล่ะอู้นอนกันด้วย กอดกันแม่ โอ้แล้วเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ด้วยนะ เฮ้ยชอบจัด ไม่มีเตียงเดียวให้นอนไหนนอนพื้นนะ <laughs> กูต่อให้หมดทุกอย่างอ่ะมึงถามอะไรมึงกูต่อให้หมดอ่ะ เออ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยเลย MF MF เอามาแล้วเว้ยมาเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งกางปีกตรงนี้ จาน <laughs> อะไร ตื่นเต้นแล้วปีกยังงอกเลย What the มารยาทบนโลก สุดยอดเลยวะ บินมั้ง What the hell อืม ชอบแอนิเมชันการขยับปากแบบง้อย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  แล้วหยิบดึงกินออกมาอย่างนี้เลยนะ อ้าว แล้วคือเธอจะมาโลกทั้งทีเธอไม่เอาอะไรมาเลย นอกจากชุด สุดยอด อืมอืม โอ้ my god damn เอาไปไหนแล้วน่ะ พัดลงไปแล้ว อืม เหมือนคอสเพลย์เลยอะ อืม No fucking way อืม อุ้ย เป็นด้วยเว้ย ซื้อโลด <laughs> ซับไทยนี่แม่งใช้ได้อยู่นะ เหมือนเธอเลยอะ นั่น โดนเจอจริงๆ เอ1,900เท่าไหร่นะ 1,500โอกาเนกานายโย ชุดนอน เอาเราถามสเปคมาซะละ แม่ เอาจริงพระเอกมันเตี้ยอยู่เนี่ย อุ้ย เหมือนโนโตกะเลย สตาร์เอ้ยนั่นแหละของโฮไลอะ เมื่อกี้เหมือนโนโตกะเลยอะ ผมสนุกจัด มันจัดอะซื้อเพลิน เดี๋ยวนะ นั่นไงกูว่าละแฟน มาตอนแรกก็คนก็คิดว่าเป็นแฟนกันละเออสุดยอดเว้ยอู้เฮ้ย กูได้เห็นเว้ยกูได้เห็น อืม แค่นั้นอะ โอ้ Jesus ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลย อ๋อไม่มี คาคาคู มันสุดยอดอะ มันนุ่มฟูสุดๆไปเลยอะ มันฮิวใจมากๆเลยจริงมั้ย มันแค่แบบฮิวใจอะ มึงอ่อน อืม เป็นงานเป็นการอ้าวซื้อให้ด้วยเว้ย หมอนี่มัน ใช้ได้เว้ย มันไม่โง่ขนาดนั้นเอาจริง ยังไงต่อ โอ้ยเชี่ยเอ้ย นางฟ้าก็เขินเหมือนกัน เฮ้ย opening เหรอเนี่ย อันนี้ opening ป่ะ ฟังก่อนนะ โอ้ยตัวละครเยอะอุ้ยเหมือนซุยเซเลยคนนี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยมีเพื่อนพระเอกด้วยครบสุดอันนี้เพื่อนสมัยเมื่อสมัยเด็กแน่นอนใช่ อันนี้ ตำคนโอ้นี่เบียวโอ้ยโอ้ยน่าสนใจเว้ยคนนี้เฮ้ยซุยเซซุยเซ ซุยเซ How ซุยเซ come from เอ้าไปนอนอยู่ข้างนอกอะ สาวเบียวนี่น่าสนใจฮะ แต่นางเอกจริงก็คงจะเป็นคุณนางฟ้าแหละมั้ง อะไรวะเนี่ยอุ้ยมีโอ้ยโอ้ นางฟ้าจิ๋วอุ้ยตัวละครเยอะเว้ย มีเมดด้วย โอ้เย่ โอเค อุ้ย ใช้ได้นะเนี่ยเรื่องนี้ ถือว่า เป็นเรื่องที่ทำขึ้นมาเพื่อ ฮิวใจโดยเฉพาะนี่มันเขียนว่าเยียวยาจิตใจ นี่ อ่านเห็นไหมมันเขียนว่าเยียวยาจิตใจ พระเอก แม่งใช้ชีวิตอยู่ประจำเป็นทุกวันไป เรื่อยๆไปก็ ไม่ค่อยเก็บของ ห้องก็รกชิบหาย กินข้าวกล่องกินมาม่าอะไรเงี้ย แล้วก็มีนางฟ้าตกมาจากสวรรค์เพื่อมา อะไรนะ ศึกษามนุษย์แต่ว่า นางฟ้ามึงมาแล้วมึงก็ ไม่เอาอะไรมาเลย มาแค่ตัว กับเสื้อผ้ามาถึงไอ้เหี้ยพระเอกแม่งกำลังดื่มไอ้เหี้ยอะไรสักอย่างนึงสีขาวข้นๆ แม่งตกใจน้ำแตกใส่เสื้อโห service ไปหนึ่ง เรื่องนี้บอกเลยให้10 เต็ม 10ไปเลย นะ service เยอะขนาดนี้ก็10 เต็ม 10ไปเลยดีครับ อะไรนะดูอ่านคอมเมนต์หน่อยสิโคตรขัดใจกับทรงผมพระเอก ก็ผมก็คิดอยู่ว่าทรงผมพระเอกแม่งเรียบชิบหายเลยหัวแม่งกลมชิบหายเลยพระเอกนี่ นางเอกน่ารักมาก นี่เป็นหนึ่งใน ตัวละครผู้หญิงที่ น่ารักแบบว่า แบบ damn boy ก็นางฟ้านะ แต่ character design แม่งโหดมากอะ โหดมากเลยวะ แม่งโคตรโหดอะ แบบบ้าไปแล้วมึงสามารถ create ตัวละครอะไรมันน่ารักขนาดนี้ได้วะ สุดยอดนะ ถือว่าไปเลย10 เต็ม 10นะสำหรับตอนนี้ตอนแรก อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะมาดู ก็รู้สึกว่าฮิวใจ แล้วก็ service ใช้ได้ ถือว่ากำลังดีเลยกำลังดีเลยกำลังแบบอ่ะ นี่เลย